นะ
นั่นนะ
นี่
อ่ะ
เอามาให้ผม 600แล้วมือนั้นนะกวากพี่สาวไว้ก่อนเถอะ
ขนาดมีแค่สองไม่กี่คนนั่นนะ เออเอารับก่อนเจ
ครับทั้งหมดวันนี้นะครับที่
ครับ
ทั้งส่งมาทั้งโอนมาด้วยนะครับแล้วก็ท่านที่มาร่วมด้วยไม่ว่าจะเป็นร้านจำลองการไฟฟ้าออโต้แอร์
ครับ ครับครับครับ
นะครับจากตะบันหินด้วยแล้วก็ในส่วนของมิตรรักแฟนเพลง 102.75 ด้วยนะ ก็ทั้งหมดได้ยอดทั้งสิ้น 10,650 บาทนะครับผมก็มอบไว้ให้กับลุงนะเป็นค่าใช้จ่าย
ครับ
ก็อยากให้ลุงนะฮะก็นำตรงเนี้ยนะไปใช้ให้เป็นประโยชน์ที่สุดนะลุงนะ
ครับ
ใช้เป็นประโยชน์ที่สุดนะ
ก็มีอะไรมีแต่กินกับเอาไปรักษาเขานะ
ครับผมครับผม
ไม่มี อะไรเสื้อผ้าผมก็มีแล้วพอจะนุ่งพอจะใช้
นี่ยอดลุง
เนี่ยเขาให้มาอีกตั้งเยอะแยะนี่เสื้อผ้า
เสื้อผ้าก็มีมาใหม่แล้ว
เยอะแยะ
ครับ
ผ้าห่มอะไร
นะ ผ้าห่มก็มี
เอาไปเก็บไว้ก่อน
เอาเถอะเอาเก็บไว้ก่อน
เอาเก็บไว้ผมบ้านมันไม่ดีเหมือนว่า เดี๋ยวผมก็เอาจาก600ผมจะไว้ในกระเป๋า
ก็ เอาไปเปิดบัญชีธนาคาร
เดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยว
เออนี่
นะ
วันนี้เนี่ย
ครับ
ไม่ต้องร้องแล้วเลิกร้อง
ไม่อยากจะร้องแต่มันออกมาเองผมไม่รู้ทำยังไง
นะ เออ
เปลี่ยนจากร้องไห้เป็นร้องเพลงนี่
เออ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 
ดีจะได้ร้องให้เป็นร้องเพลง มาได้เงินเดือนมาได้เงิน
พูดง่ายก็ยังเนี่ยพอประทังกระทรวงไปได้อีก
ตามหลักมันอยู่ใกล้อบตเนี่ย
ก็นั่นน่ะสิพี่ก็
ออกไปที่อบตนี่อายเขานะเนี่ย
เขาก็คิด
เขาก็เดี๋ยวพวกเรานั่นก็ถ้า
อบต
นานไปมันก็มีเดี๋ยวเขาก็มีมาช่วยแล้ว
นายกเนี่ยน่าจะอายเนี่ย
ใช่
ก็ตรงนี้มันก็ต้องมีผลกระทบ